าคใต้ครับจังหวัดสตูลครับเต้นี่ก็ภาคใต้ใช่ไหมคนใต้คนปากใต้ใช่ไหม
ใช่ครับคนใต้กับผมครับ
คนจังหวัดอะไรอะ
ผมคนหาดใหญ่สงขลาสุราษฎร์พัทลุง
อ๋อรอดไป รอดไปเพราะเหตุการณ์นี้เกิดที่สตูล
สตูลนะฮะ
สตูลสตูลท่านผู้ชมครับคิดดู
โอ้แต่ว่าน่าตกใจมากเลยนะ
น่าตกใจจริงๆครับเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาคลั่งนะครับแล้วก็เดินถือปืนสองกระบอกนะครับไปที่ถนนนะครับและที่สำคัญคือบริเวณจุดนั้นน่ะมันเป็นเขตชุมชนท่านผู้ชมดูภาพเหตุการณ์ครับ
ครับ ครับ อืม
เข้าไปดูแลน้องเยาไร ที่กลับบ้านไม้หรือว่าบันบือ ว่างปืนลงครับน้องครับว่างปืนลงว่างปืนลงครับ ดักค้อนกับปากยุ่นมันแก่กันนิดเดียวน้องเบา พี่น้องท้ายไปครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ใช้โทรโข่งใช่ไหมเต้
ครับก็พยายามบอกว่าใครไม่เกี่ยวข้องก็เข้าบ้านไปใจเย็นๆนะค
เอือ
อมันอันตรายไว้อย่างนั้นนะครับเป็นภาษาใต้เนาะ
เอาเอาพูดภาษาใต้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พี่เขาเดินไม่หันมาเลยนะลุงแกเห็นไหมครับใส่กางเกงขาสั้นปืนนะเห็นไกลๆนะสองกระบอกนะครับเห็นไหมเดินไประยะไกลเดินไปเดินไปชาวบ้านยังไม่รู้เลยนะว่ามีปืนคนคลั่งเนี่ย
นั่นน่ะที่ใช่ที่ขับเข้ามานี่เขาก็อยู่ในชุมชนกันปกติ
เออ
ก็ไม่ทันรู้ว่าเอ้ยที่เดินตรงกลางนี่คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าไม่ใช่คนข้างนะ
เออคนข้างถือปืนน่ะก็ไม่รู้จะกราดยิงหรือเปล่าครับตำรวจก็เลยใช้โทรโข่งประกาศเตือนให้ชาวบ้านนะครับบอกว่าให้อยู่ในบ้านอย่าเพิ่งออกมานะล็อกประตูด้วยนะล็อกกลอนด้วย
อืม
นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่สี่แยกตลาดเทศบาลที่ทุ่งหว้าสตูลนะครับ พยายามเจรจาด้วยวาจาก็ดีแล้วไม่เป็นผลครับลุงแกเดินเท้านะมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนอนุบาลทุ่งหว้าโอ้โหตอนนั้นสถานการณ์ตึงเครียดเลยนะ
ครับ
เขากลัวจะเหมือนที่หนองบัวลำพูหรือเปล่าเนี่ยนะ
อ๋อ
เจ้าหน้าที่เลยต้องรีบเร่งระงับเหตุนะครับไปกันชาวบ้านออกนอกพื้นที่ก่อนแต่ผ่านไปสักพักหนึ่งต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีการสูญเสียเห็นไหมครับเขาเริ่มเหนื่อยฮะเดินมาไกล
อ๋อ ครับ
เดินกลับบ้านตัวเองที่เปิดเป็นร้านค้ากลับไปทำอะไรรู้ไหม
ไปทำอะไรครับ
กระหายน้ำเขาหิวน้ำเดินไปไกลไงหลายกิโลเมตร
โอ้แล้วภาคใต้ช่วงนี้นะร้อนด้วย
ร้อนไหม
ร้อน
สุดท้ายวางปืนยอมให้โดนจับเงี้ย
อ๋อ
เอาดูเหตุการณ์ช่วงนี้ครับ
ดีครับ
นั่งเลยนั่งเลย นั่ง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 ตรงนี้นั่งนั่งลงนะนั่งนั่งนั่งหนูนั่งลงนั่งลง โอเค นี่ มีปืนมีของอะไรอยู่ในในบ้านอีกไหมพวกกระสุนปืนพวกอะไรอยู่ตรงไหน
อ้าวตำรวจใส่กุญแจมือปั๊บก็ตรวจค้นบ้านของลุงคลั่งคนนี้นะครับก็โอ้โหอาวุธเพียบเลยครับทั้งมีดทั้งปืนโอ้ยเต้ท่านผู้ชมดูสิครับเนี่ย
อืม โอ้นี่นี่มาที่บ้านเอง คลังแสงเลยนะเนี่ย
เอาไปทำอะไรนะครับนะมีดยังพอทนนะครับแต่ปืนแบบนี้นะโอ้โหปืนเถื่อนหรือเปล่านะครับก็น่าจะเป็นปืนเถื่อนนะครับตอนนี้กำลังกำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่ามีพรบหรือเปล่านะครับนะมีใบอนุญาตหรือเปล่านะครับตรวจยึดเอาไว้แล้ววันนี้เราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกนะครับคุณสอนชัยสิน
อ๋อ
จูนศักดิ์ครับให้ข้อมูลมานะครับบอกว่าลุงคลั่งคนนี้จริงๆเขาคลั่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
อืม
นะจนกระทั่งเมื่อคืนนี้นะครับก็ อดหลับอดนอน สาเหตุแรงจูงใจเนี่ยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าน่าจะเกิดจากปัญหาครอบครัว อันนี้น่าจะโดนหลายกระทงเลยนะ
อืม
นะครับปืนเนี่ยอาจจะเป็นปืนเถื่อนอาจจะไม่มีใบอนุญาตแล้วถือปืนไปในทางสาธารณะแบบนี้แม้ว่าจะไม่ยิงเนี่ยแต่ทำให้คนเนี่ยตกใจกลัวนี่โทษหนักเลยนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้นะหลายคนก็ตั้งคำถามบอกว่าเฮ้ยลุงแกเสพยามาหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยาตอนนี้มันเกลื่อนจริงๆนะ
นั่นน่ะสิ
อาการก็คลุ้มคลั่งแบบนี้เขาก็สงสัยกันว่าไม่น่าจะใช่เรื่องการอดหลับอดนอนหรอกเพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยนำตัวตาลุงคนนี้ครับไปตรวจหาสารเสพติดก่อนถ้าเกิดว่าม่วง โดนเพิ่มอีกหนึ่งกระทงครับ
อืมนะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง